ฮันนะฮันนะฮันนะอยากกินอ้อยเอามีเต้นโชว์ด้วย อ่ะใส่หัวใส่หัว ใส่หัวเลย คุณแม่สวัสดีค่ะละ ดู สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะจัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ID Line คุณแม่นะคะ 0821431300 นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ อากาศครึ้มมากเลยเหมือนฝนจะตก ยังไงแม่นางก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ ช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยเราด้วยนะคะ อีแม่กำลังกินแตงกวาค่ะให้กินแตงกวาลูกชายกินกล้วยนะพระ คุณตาก็ไม่อยู่คุณพ่อก็ไม่อยู่นะคะ วันนี้ เดี๋ยวเก็บถุงปุ๋ยออกก่อนเอาถุงปุ๋ยรอง อันนี้แตงกวาให้อีแม่ นี่ก็แม่นางรับหน้าที่ดูแลนะคะ ลูกชายเรากับคุณแม่จันทิพย์นะคะ เพราะว่า คุณพ่อไม่อยู่ค่ะ ไปทำธุระเนาะคุณตาก็ไปทุ่ง เดี๋ยวเอาอ้อยให้กินก่อนเมื่อกี้ นี่ก็ได้อ้อยนะครับ มากินก็ เจ้าของนะคะ เจ้าของเหมือนช่วยซื้อด้วยนะคะ ก็มี พ่อเบิร์ดมีควานเขียวนะคะ แล้วก็เจ้าของผลช่วยซื้อ ก็ได้อ้อยมาให้คุณแม่แล้วก็ลูกชายกินนะคะ บำรุงคุณแม่ไปด้วย อร่อยอร่อยเด็กดื้อ เดี๋ยวรอคุณพ่อมา แม่นางถึงจะสามารถเข้าไปทำความสะอาดได้นะคะ เพราะว่าคุณพ่อไม่อยู่นี่ ถึงเราจะ สนิทกันแค่ไหนนะคะ รักกันเท่าไหร่ก็ตาม <laughs> ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ อันนี้น้องก็จะโอเคหน่อยนะคะ เพราะว่าน้องเรียนหนังสือเนาะ แต่ถ้าน้องไม่เรียนนะคะ รับรองเลยค่ะ อีแม่นางร้องไห้ค่ะ <laughs> ไปไหนไม่ได้ นี่นะคะสำหรับนะคะ FC พี่สีตาครับสีตา นี่ ก็วันนี้นะคะ แม่นางปลูกเห็ดไว้เนาะเดี๋ยวแม่นางจะพา เดี๋ยวพาเก็บเห็ดก่อน เห็ดที่ปลูกไว้นะคะ ดูท่ากินลูกชาย โอ้ยเนาะฟินมากเลย เดี๋ยวจะพาเก็บเห็ดก่อน นี่นะคะ อันนี้ก็เสบียงที่เราไปซื้อมานะคะ เราก็จะพามาเก็บเห็ด เดี๋ยวให้พี่ปุยฝ้ายมา ฮะ แม่นาง จะให้พี่ปุยฝ้ายนะคะเป็นคนเก็บ เดี๋ยวอันนี้ออกก่อน
อ่ะ
ได้แล้ว
มาเยอะจัง
เอาตัวนู้นเอาสีชมพูสีชมพูด้วย อันนี้จะมีเห็ดนางฟ้าแล้วก็เห็ดนางรมนะคะ
แม่คะมันมีเห็ดหลายสายพันธุ์เลยเหรอคะ
ค่ะ อันนี้ปลูกกินเองเนาะ
ว้าย
เอามาลูก
อาแม่มันมีหนอน
ไม่เป็นไรค่ะ นี่แหละลูกธรรมชาติ
เขาเรียกว่าธรรมชาติโอ้ย
อุ้ยสีตาโดนอ้อยเคลี้ยง <laughs> อ้อยท่อนเบ้อเร่อเลย เนี่ยค่ะน่ะท่อนอ้อยท่อนเบ้อเร่อเลย โอ้ โอ้ ได้ไหม
ไม่ได้ มันต้องเอา
ค่อยๆดึง เด็กน้อยก็ชอบนะคะ ตื่นเต้นเป็นการเรียนรู้ อันนี้ แม่นางซื้อเห็ด ที่ว่า เขาทำไว้เรียบร้อยแล้วนะ ซื้อก้อนเห็ดที่เขาทำไว้เรียบร้อย นี่เลยแม่นางจะ ดูค่ะสวย อันนี้สีเหลือง ของพี่ฝ้ายนั้นจะเป็น นางฟ้า เด็กๆจะชอบนะคะ เพราะว่า เขาเรียก ตื่นเต้นได้เก็บเห็ดเนาะ
แม่คะมีชั้นบนกับชั้นล่างเหรอคะแม่ไล่ระดับชั้นใช่ไหมอุ้ย
ใช่ค่ะ นี่ดูค่ะ พี่อะ พี่ค่อยๆแกะ
แม่จะทำยังไงกับไอ้ตัวนี้เหรอคะ
ค่อยๆดึงได้ไหม ออกไหมคะ อ้าว เห็นไหมโอ้โหเยอะมากเต็มตะกร้าเลย
อันนี้ทำไมเยอะกับพี่
ดูค่ะดอกสวยมาก
แม่คะแม่เอาไปเก็บไว้ไหน
เดี๋ยวไปเก็บไว้ที่ทำกับข้าวเรานะคะ
ว้าวเห็ดดูดีเอ็ด
ชอบไหม
เราอยากไปเก็บในป่ามากกว่า
โอ้โหเอาแค่นี้ละลูกอย่าไปเก็บในป่าเลยแค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่แล้วลูก อยากไปเก็บในป่าพี่ปุยฝ้ายบอกมีหวังหลงป่าค่ะงานเนี้ย จะนะฮัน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 นะอยากกินอ้อยมีเต้นโชว์ด้วยใส่หัวใส่หัว ใส่หัวเลย คุณแม่สวัสดีค่ะละ ดูลูกชายทำโหดูตา ก็วันนี้นะคะไม่มีแขกเนาะก็ส่วนใหญ่การแสดงช่วงนี้ก็จะเน้นเป็นเสาร์อาทิตย์ซะส่วนใหญ่ดูพี่สีตาไม่เข็ดนะ เมื่อกี้โดนอ้อยท่อนเบลเลอร์ไม่เข็ด มันนอนใกล้น้อง ไม่กลัวเอาซะเลย นี่ โหคุณแม่เคี้ยวอ้อยน่าอร่อยมากค่ะ นี่ โอ้โห แหม ชอบเวลาเขา กินอ้อยเคี้ยวอ้อยแล้วแบบเสียงดังน่าอร่อย อันนี้น่าจะแข็งเพราะว่าคายทิ้ง ไหน มีการแบบกัดเสร็จแล้วก็เอาไปเกาด้วย นี่คุณแม่เราคุณแม่นี่สะบัดพวกเศษอันนี้ออกนะคะเศษดินเนาะ เพราะเมื่อคืนนะคะไม่ใช่เมื่อคืนประมาณสัก ตี 3ตี 4ได้ไหมฝนตกค่ะตกแรงมาก แล้วก็ตอนเช้าก็มีไปปรอยมาเรื่อยๆค่ะ เนี่ย พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะคะเนี่ยก็มีไปปรอยมาละ ดูพี่สีตา พี่สีตาเหมือนท้าทายลูกชายเรามากเลย ไปนอนแบบใกล้น้องไม่กลัวน้องแบบเคลี้ยงใส่ พอโดนมาทีนะร้องเสียงหลงเลย แม่นางไม่คิดว่า <laughs> จะกล้าโยนใส่พี่สีตาแม่ส่วนใหญ่โยนก็มีแต่เฉียดเฉียดเนาะ แต่ครั้งนี้โยนน่ะแม่นมากเลยโดนพี่สีตาร้องเสียงหลงเลย บรรยากาศตอนนี้น่านอนมาก <laughs> บรรยากาศตอนนี้น่านอนมาก แต่ลูกชายนี่ห่วงกินมากค่ะ ยังไม่นอนเลย ถ้าได้นอนกลางวันทีนะคะ แบบนอนเป็นชั่วโมงนะคะ ลูกชายเรา ถ้าไม่มีอะไรมากวนเนี่ยนอนเป็นชั่วโมงเลยนะคะ ชั่วโมงชั่วโมงกว่าๆก็มี ยังไงแม่นางก็ฝากพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะเนาะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องแม่จันทิพย์แม่จ่อยด้วยแล้วกันนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่จันทิพย์แล้วก็ลูกชายเราน้องหลายจ่อยด้วยนะคะ โหดูค่ะลูกชายขี้ออกสื่อตลอดเลย โอ้ยคลิปไหนคลิปนั้น แม่นางละยอมใจเลยค่ะ <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ